อาเมนฮาเลลูยาขอบคุณและสรรเสริญพระเจ้าพี่น้องที่รักทั้งหลายเช้าวันนี้เราจะเข้าสู่หนังสือเยเนซิส บทที่30ข้อที่1ถึงข้อที่43ก่อนที่เราจะมาอ่านหนังสือเยเนซิสบทที่30พี่น้องทั้งหลายเราต้องมองเห็นว่า หนังสือเยเนซิสได้ครอบคลุมถึงชีวประวัติของบุคคลที่ยิ่งใหญ่ทั้งหมดมีอยู่9คน คืออาดัม เฮเบล อัโน ฮาโน โนฮาอับราฮัมอิสฮากยาโคบและโยเซฟ ท่ามกลางบุคคลที่ยิ่งใหญ่9คนนี้ พี่น้องทั้งหลายบทบันทึกที่เกี่ยวกับชีวิตของยาโคบ มีความยาวมากที่สุด โดยใช้เนื้อหาเกือบครึ่งหนึ่งของหนังสือเยเนซิส พี่น้องที่รักทั้งหลายพี่น้องเคยคิดไหมว่า เหตุใดหนังสือเยเนซิสจึงบันทึกถึง ยาโคบไว้มากขนาดนี้ สาเหตุคืออะไร สาเหตุก็อยู่ที่ว่าบทบันทึกของยาโคบ เช่นนี้ก็เป็นเพราะว่า ในประสบการณ์แห่งชีวิตนั้น ไม่มีอะไรที่ต้องใช้เวลามากกว่าการเปลี่ยนแปลงอีกด้วย เพราะว่าประสบการณ์ของยาโคบก็เหมือนกับประสบการณ์ของเราทั้งหลาย ประสบการณ์ของยาโคบก็ได้ชี้ถึงประสบการณ์แห่งชีวิตที่ต้องได้รับการเปลี่ยนแปลง ดังนั้นบทบันทึกของยาโคบแตกต่างกับบทบันทึกที่อยู่บนตัวอับราฮัมและอิสฮาก พี่น้องทั้งหลายบนตัวอับราฮัมเราได้เห็นถึงการทรงเรียกและการบอกให้ชอบธรรมของพระเจ้า บนตัวอิสฮากเราได้เห็นผู้ที่รับสู่พระคุณของพระเจ้าอยู่เสมอ จริงๆอิสฮาก ก็คล้ายกับว่าจะเป็นผู้ที่ไม่อยากรู้อะไรและ ไม่อยากทำอะไรด้วยตัวเองเลยแต่บนตัวของยาโคบเราไม่เห็นถึงการทรงเรียกและการบอกให้ชอบธรรมของพระเจ้า และไม่เห็นถึงการรับสู่พระคุณด้วยแต่เราได้เห็นว่า เขาถูกพระเจ้าจัดการอย่างไร และชีวิตของเขา ถูกเปลี่ยนแปลงอย่างไรฮาเลลูยาขอบคุณพระเจ้าสำหรับบทบันทึกของยาโคบที่อยู่ในหนังสือเยเนซิส ตอนนี้เรามาดูหนังสือเยเนซิสบทที่30พี่น้องทั้งหลายเยเนซิสบทที่30ข้อที่1ถึงข้อที่43ได้กล่าวถึงอะไรนะครับ ในบทนี้ก็จะกล่าวถึงการชิงดีชิงเด่น ความริษยา และการปั้นสู้กัน ท่ามกลางเหล่าภรรยาของยาโคบในเรื่องของ การให้กำเนิดบุตรอาเมน ทำไมมีเหตุการณ์เหล่านี้เกิดขึ้นทำไมมีสภาพการเหล่านี้เกิดขึ้น ดังนั้นพี่น้องทั้งหลายเราต้องมองเห็นว่าพี่น้องส่วนใหญ่ก็รู้ว่า ยาโคบก็มีภรรยาสองคนใช่ไหมคือ ราเฮล กับเลอา แต่จริงๆในที่นี้พี่น้องทั้งหลายเราต้องมองเห็นว่า ราเฮลคือภรรยาของยาโคบ ตามการเลือกสรรและความรับชอบของเขาเอง แต่เลอาเป็นภรรยาของเขาตามทัศนคติและน้ำพระทัยของพระเจ้า พี่น้องทั้งหลายความเข้าใจอย่างนี้เป็นความเข้าใจที่สำคัญมาก พี่น้องอาจจะถามว่าคือมีข้อพิสูจน์อะไรสามารถพูดได้ว่าคือเลอาเป็นภรรยาของเขาตามน้ำพระทัยของพระเจ้า เมื่อพี่น้องไปอ่าน หนังสือเยเนซิสบทที่49ข้อที่31ในที่นั้นก็บอกกับเราว่ายาโคบได้ฝังเลอาไว้ที่ถ้ำมักเพลา อันเป็นถ้ำที่อัศจรรย์นะ เพราะว่าในถ้ำนี้ก็จะมีอับราฮัมซารา อิสฮาก และริบคา ล้วนถูกฝังไว้ในที่นี้ ให้เราทั้งหลายสังเกตดูว่าคนที่ถูกฝังไว้ที่นั่นน่ะคือใครไม่ใช่ราเฮลคือเลอา ดังนั้นพระเจ้าทรงเสมอต้นเสมอปลายพี่น้องทั้งหลายในสายพระเนตรของพระองค์นั้นผู้ที่เป็นสามีจะต้องมีภรรยาเพียงคนเดียว ดังนั้นพระเจ้าไม่ทรงยอมรับว่าราเฮลเป็นภรรยาของยาโคบเพราะว่าราเฮลคือผู้ที่ยาโคบรับชอบ เลอาจึงเป็นภรรยาที่แท้จริงของยาโคบ พี่น้องทั้งหลาย นอกเหนือจากการประทานสิ่งที่ยาโคบรับชอบให้เขาแล้ว แน่นอนคือพระเจ้าก็ประทานราเฮลให้ยาโคบด้วย แต่ว่าในที่นี้เรามองเห็นว่า ในขณะเดียวกันพระเจ้าก็ทรงให้บทเรียนกับยาโคบอีกมากมายจริงในสิ่งนี้เราก็ต้องเรียนรู้บทเรียนอย่างหนึ่ง มีพี่น้องบางคนก็อาจจะสงว่าคือพระเจ้าจะไม่ทรงยงให้เราได้สิ่งที่เราเลือกสรรอย่างเด็ดขาด จริงๆนี่เป็นคำสอนที่ไม่ค่อยเที่ยงตรงเท่าไหร่ พี่น้องลีก็เคยบอกว่าคือพระเจ้าอาจจะยอมให้ท่านได้สิ่งที่ท่านเลือกสรร เอเมนแต่ท่าน จะถูกจัดการและรับการเปลี่ยนแปลงในระดับหนึ่งไปพร้อมๆกับสิ่งนั้นด้วย อาเมนเพราะฉะนั้นพี่น้องทั้งหลาย บางทีเราอาจจะมีการเลือกสรรของเราเอง เรามีความรับชอบของเราเองสุดท้ายพระเจ้าก็อาจจะประทานสิ่งที่เราเลือกสรรสิ่งที่เรารับชอบแก่เรา แต่ในขณะเดียวกันพระเจ้าก็ประทานบทเรียนมากมายให้กับเราทั้งหลายให้เราทั้งหลาย ไปเรียนรู้เพื่อที่จะมาจัดการเราทั้งหลายโดยอาศัยบทเรียนเหล่านี้และทำให้เราทั้งหลายได้รับการเปลี่ยนแปลงด้วย อาเมน พี่น้องทั้งหลาย จริงๆเมื่อเราพูดถึงภรรยาของยาโคบ แน่นอนคือภรรยาทั้งสองของยาโคบก็ชิงดีกันในเรื่องการ กำเนิดบุตรอาเมน การชิงดีกันเช่นนี้ก็ทำให้ยาโคบ ต้องตกอยู่ในเตาอบ พี่น้องทั้งหลาย หญิงสี่คนนี้ภรรยาจริงๆก็ไม่ใช่แค่สองคนเท่านั้นนะก็ยังมีหญิงรับใช้ของพวกเธอด้วย อาเมน ภรรยาสองคนของ ยาโคบก็คือบุตรสาวทั้งสองคนของลาบัน และหญิงรับใช้ของพวกเธอด้วยก็ยังมีอีกสองคนโอ้พระเยซูทั้งสี่คนนี้ก็ทำให้ชีวิตของยาโคบต้อง กระทำ ลำบากอาเมนโอ้พระเยซูสิ่งนี้ก็ให้เรามองเห็นว่าการเลือกสรรของเราเองก็จะนำมาซึ่งบทเรียนมากมายให้แก่เราทั้งหลาย ตอนนี้เรามาดู หนังสือเยเนซิสบทที่30ข้อที่1ในที่นี้บอกว่าคือเมื่อราเฮลเห็นว่าเธอไม่มีบุตร เขาก็ บอกกับยาโคบว่า และขอให้ฉันมีบุตรด้วย ไม่อย่างนั้นฉันจะตายอันนี้คือข้อที่1นะ แต่พอยาโคบได้ยินอย่างนี้แล้วก็โกรธและกล่าวว่าอย่างไงอ่ะในข้อที่2ฉันทำหน้าที่แทนพระเจ้าผู้ไม่ให้เธอมีบุตรเลย โอ้พี่น้องทั้งหลายเราสังเกตดูนะ ในที่นี้อ่ะโอ้พระเยซูแสดงว่าคือสภาพการเช่นนี้อ่ะยาโคบก็ไม่รับสู่อย่างแน่นอนเลยโอ้พระเยซูเพราะว่าไม่มีทางอ่ะเขาก็มีแต่ลำบากใจอยู่ตลอดเวลา อาเมนจากนั้นเมื่อมาถึงข้อ3ถึงข้อ4ก็กล่าวว่าลาเฮลก็ยก ปีละฮา ซึ่งเป็นหญิงรับใช้ของเธอให้เป็นภรรยาของยาโคบ เรื่องนี้ ก็เป็นอำนาจสิกขาของพระเจ้าเหมือนกันนะ ปีละฮา ให้กำเนิดบุตรชายสองคนสองคนนี้มีใครหนึ่งก็คือตาน สองก็คือ นัฟทาลีตานก็แปลว่า พิพากษานัฟทาลีก็แปลว่าการปล้ำสู้ของฉันอาเมนพี่น้องทั้งหลาย ในข้อที่6ตอนที่ตานบังเกิดมา ลาเฮลก็ประกาศว่า พระเจ้าทรงตัดสิน เรื่องของฉัน และทรงฟังเสียงร้องทูลของฉัน จึงประทานบุตรชายคนหนึ่งแก่ฉัน จริงๆพี่น้องทั้งหลาย มีแต่พระเจ้าเท่านั้นที่ทราบว่าพระองค์ได้ทรงแก้ต่างให้ลาเฮลหรือไม่ แต่ลาเฮลก็เข้าใจว่าพระเจ้าทรงแก้ต่างให้เธอแล้ว จริงๆคือพระเจ้าไม่ได้แก้ต่างให้เธอเลย เมื่อบิลฮาให้กำเนิดนัฟทาลีลาเฮลในข้อที่8เนาะข้อที่8ลาเฮลก็บอกว่าฉันได้ปล้ำสู้ กับพี่สาวของฉันด้วยการปล้ำสู้อันมีฤทธิ์และฉันได้ชัยชนะแล้ว พี่น้องทั้งหลายเราต้องใส่ใจคำว่ามีฤทธิ์คำนี้ในภาษาเฮบราย ในภาษาเฮบรายในข้อนี้ก็เป็นศัพท์ที่เฉพาะซึ่งใช้กับพระเจ้าจริงๆศัพท์นี้ต้องใช้กับพระเจ้านะดังนั้นคือในข้อที่8ข้อที่8ก็สามารถแปลว่า ปล้ำสู้กับพระเจ้าก็ได้เอเมนข้อที่8ก็สามารถแปลว่า ฉันได้ปล้ำสู้กับพี่สาวของฉันด้วยการปล้ำสู้กับพระเจ้าเอเมน ความหมายคืออะไรพี่น้องทั้งหลาย นี่ก็ไม่ได้หมายความว่า ลาเฮล ต่อสู้กับ เลอาเอเมนแต่ก็หมายความว่าคือลาเฮลไปร้องทูลต่อพระเจ้ามาแล้วหลายครั้งว่าเอเมนเขาก็บอกว่าโอ้ข้าแต่พระเจ้าโอ้พระองค์จะต้องตัดสินและแก้ต่างพระองค์ประทานบุตรชาย4คนให้เลอาพี่สาวของข้าพเจ้าแต่ไม่ประทานให้ข้าพเจ้าเลยแม้แต่คนเดียวเอเมนเนื่องจากว่าเธอปล้ำสู้เช่นนี้ในการปล้ำสู้กับพระเจ้า ดังนั้นผู้อีกอย่างหนึ่งก็คือ เธอปล้ำสู้อยู่ต่อเบื้องพระพักตร์ของพระเจ้าและหลังจากที่นัฟทาลีได้บังเกิดมาแล้วเธอก็คิดว่าเธอได้ ชัยชนะ เธอได้ชัยชนะแล้วเอเมนแต่ว่าดานกับนัฟทาลีก็ไม่ได้บังเกิดจากลาเฮลนะแต่บังเกิดจากหญิงรับใช้ของเธออาเมน หลังจากนั้นเราก็มองเห็นว่าเมื่อเลอาเห็นว่าหญิงรับใช้ของลาเฮลให้กำเนิดบุตรชายสองคน เลอาก็ขายกับจะกล่าวว่า ถ้าลาเฮลสามารถยกหญิงรับใช้ของเธอให้ยาโคบได้ แล้วทำไมฉันจะทำไม่ได้ฉันก็จะทำอย่างนั้นเหมือนกันเอเมนดังนั้นหลังจากนั้นเราก็เห็นว่า เลอาจึงยก ซีลพาหญิงรับใช้ของเธอให้เป็นภรรยาของยาโคบ ซีลพาก็มีบุตรชายกับยาโคบสองคนคือคา และ อาเซน คาแปลว่าโชคดี ส่วนอาเซนก็แปลว่ามีความสุข เมื่อคาบังเกิดมา เลอาก็กล่าวว่าโชคดีจริงอันนี้ก็อยู่ในข้อที่11นะครับ และเมื่อ อาเซนบังเกิดมาเธอก็กล่าวว่าฉันมีความสุขเพราะหญิงทั้งปวงจะเรียกฉันว่าเป็นสุขอันนี้คือข้อที่13นะครับ แต่พี่น้องทั้งหลาย ถ้าจะพูดในด้านที่ดีนะก็ต้องถือว่าเลอาโชคดีนะเพราะว่าตัวเธอเองมีบุตรชายกับยาโคบ4คนนะและยังมีบุตรชายอีก2คนโดยหญิงรับใช้ของเธอ เธอก็คิดว่าเธอมีความสุข เธอมีความสุข และสตรีทั้งปวงก็จะเรียกเธอว่าเป็นสุข พี่น้องทั้งหลายในภาษาเฮบรายคำว่ามีความสุข และเป็นสุขก็มีรากศัพท์คำเดียวกันนะครับเอเมนเพราะฉะนั้นคนที่มีความสุขก็คือคนที่เป็นสุขและคนที่เป็นสุขก็คือคนที่มีความสุข นี่ก็คือทัศนคติของเลอา นอกจากนี้ในที่นี้เราต้องมาดู ในข้อที่14มีเหตุการณ์อย่างหนึ่งเกิดขึ้น ก็คือวันหนึ่ง รูเบน เป็นบุตรคนโตของยาโคบก็ไปพบกับ ต้นดูตาอินเอเมน ในที่นา จึงนำผลมาให้เลอามารดาของเขาอันนี้ในข้อที่14พี่น้องทั้งหลายตามบทเพลงไพเราะ บทที่7ข้อที่13ผลดูตาอินนั้นก็จะเป็นแปดเลนถึงผลแห่งความลับอาเมนพอราเฮล ก็อยากได้ผลดูตาอิน เลอาก็จึงกล่าวว่าที่เธอแย่งสามีของฉันไปแล้ว นั้นยังหน่วยไปเหรอ เธอยังจะ เอาผลดูตาอินของลูกชายฉันไปอีกเหรออันนี้ในข้อที่15เอเมนด้วยเหตุนี้ราเฮลจึงบอกกับเลอาว่าคืนนี้ เลอาจะเอายาโคบไปอยู่ด้วย ก็ได้เพื่อแลกกับผลดูตาอินของรูเบนเอเมนเย็นวันนั้นเมื่อยาโคบกลับจากที่นาเลอาก็ออกมาพูดกับเขาว่าในข้อที่16นะ ท่านต้องมาหาฉัน เพราะ ฉันให้ผลดูตาอินของลูกชายฉันเป็นสินจ้างท่านแล้วเอเมนที่นี่ใช้คำว่าเป็นสินจ้างท่านแล้ว ยาโคบก็สูญเสียอิสรภาพของตัวเองไปแล้วโอ้จากเหตุการณ์นี้เรามองเห็นว่าเขาเป็นเหมือนอะไรเป็นเหมือนลูกบอลน่ะถูกภรรยาเตะไปเตะมาโยนไปโยนมาโอ้ยาโคบก็ตกอยู่ในสภาพที่น่าลำบากใจเช่นนี้ เพราะเหตุอะไรก็เพราะว่าภรรยาของเขาชิงดีกันในเรื่องการ กำเนิดบุตรโอ้พระเยซูแต่พูดจริงๆคือเหตุการณ์เหล่านี้ มีสภาพการอย่างนี้เกิดขึ้นก็เนื่องจากยาโคบมีการเลือกสรรของเขาเองอาเมน มีการเลือกสรรตามธรรมชาติของเขา อาเมนพี่น้องทั้งหลายจริงๆถึงตอนนี้แล้ว ลาเฮลก็ยังคงไม่มีบุตรของตัวเองเลย ตรงนี้ให้เราลองดูเวลาของเหตุการณ์เหล่านี้ตามลำดับ เมื่อยาโคบไปที่บ้านของลาบันเมื่อประมาณปี1760ก่อนค.ศ.นะครับ และได้แต่งงานเมื่อประมาณปี1753ก่อนค.ศ.ดังนั้น8ปีต่อมา8ปีต่อมาโยเซฟ จึงบังเกิดมาเอเมนสิ่งนี้จริงๆก็อยู่ภายใต้อำนาจสิกขาของพระเจ้าภายใต้พระหัตถ์อันทรงอำนาจสิกขาของพระเจ้าจริงๆลาเฮลจึงเป็น หมัน ไม่มีบุตรเลยกระทั่งเวลาได้ ล่วงเลยไปถึง8ปี ในเวลานั้นพระเจ้าจึงประทานบุตรชายให้เธอคนหนึ่ง เธอตั้งชื่อบุตรนั้นว่าโยเซฟ และกล่าวว่าขอให้พระยะโฮวาทรงเพิ่มบุตรชายอีกคนหนึ่งให้ฉันอันนี้คือข้อที่24นะ ชื่อโยเซฟก็แปลว่าเพิ่มเติม ซึ่งบ่งชี้ว่าลาเฮลต้องการให้พระเจ้าทรงเพิ่มบุตรชายอีกคนหนึ่งให้เธอ ถ้าพี่น้องอ่านถึงหนังสือเยเนซิสบทที่35ข้อที่16ถึงข้อที่20ในที่นั้นพี่น้องก็จะมองเห็นว่า6ปีต่อมาความปรารถนาของเธอจึงสำเร็จเป็นจริงก็เมื่อเบนยามินได้บังเกิดมา แต่ว่าพี่น้องทั้งหลาย ลาเฮล ให้กำเนิดบุตรชาย2คนแต่เธอก็เสียชีวิตขณะที่ ลาเฮลคลอดคนที่สอง นี่ก็หมายความว่ายาโคบได้บุตรชายคนสุด ท้องของตน มาด้วยกัน แลกกับ ชีวิตของภรรยา สุดที่รักของเขาโอ้พระเยซูดังนั้นเหตุการณ์ทั้งหมดเหล่านี้เราสามารถมองเห็นว่าก็ทำให้ยาโคบ แตกหักทำให้ยาโคบถูกจัดการโอ้แต่ว่าในตั้งปวดก็ทำให้ยาโคบได้รับการเปลี่ยนแปลง เอเมนพี่น้องทั้งหลาย การที่ เรามาอ่านเนื้อหาในบทเหล่านี้ ก็ ช่างมีความหมายยิ่งนัก เอเมน และการมองเห็นชีวิตที่อยู่ในเนื้อหาเหล่านี้ก็ช่างเป็นประโยชน์ยิ่งนัก อาเมน แม้กระทั่งบทเหล่านี้อาจจะมีเนื้อหาที่ค่อนข้างยาวมาก แต่ก็มีการปังโรงเรียนสำหรับเรามากยิ่งนัก พี่น้องทั้งหลายเรายิ่งพิจารณาถึงบทบันทึกของยาโคบ เราก็จะยิ่งตระหนักว่าบทบันทึกของเราก็ไม่ต่างกับ บทบันทึกของยาโคบเลยเอเมนจริงๆในสายพระเนตรของพระเจ้านั้นนะเรื่องราวของยาโคบก็คือ เรื่องราวของเราทุกคนเรื่องราวของยาโคบก็คือเรื่องราวของท่านและข้าพเจ้าด้วยเอเมนเราคือยาโคบผู้อยู่ภายใต้พระหัตถ์ของพระเจ้าในวันนี้ เพราะว่าบัดนี้พระเจ้าทรงกำลังกระทำให้การงานแห่งการเปลี่ยนแปลงได้สำเร็จลุล่วงอยู่บนตัวเรา โอ้ขอบพระคุณพระองค์สำหรับพระหัตถ์ของพระเจ้าและสำหรับการงานแห่งการเปลี่ยนแปลงของพระองค์ แม้ว่าสถานการณ์ สิ่งแวดล้อม สภาพการของเราจะเป็นอย่างไรเราก็ยิ่งคงอยู่ภายใต้พระหัตถ์แห่งการเปลี่ยนแปลงของพระองค์เสมอ พี่น้องที่รักทั้งหลาย ทุกวันนี้ ลูกๆของเรา พ่อแม่ของเรา ภรรยาของเราสามีของเราครอบครัวของเรากระทั่งผู้ร่วมงานกับเราโอ้พี่น้องเหล่านี้ก็ล้วนเพื่อที่จะมาเปลี่ยนแปลงเราทั้งหลาย ไม่ว่าเราทั้งหลายอยู่ในสถานการณ์เช่นใดไม่ว่าเราทั้งหลายมีสิ่งแวดล้อมอย่างไรแต่เราต้องมองเห็นว่าโอ้ น้ำพระทัยของพระเจ้าคืออะไร พระเจ้าต้องการโดยอาศัยสิ่งเหล่านี้ มาจากการ ธรรมชาติของเรามาจากการเลือกสรรแห่งธรรมชาติของเรามาจากการความรับชอบของเรา เอเมนหลายครั้งเราอาจจะมีความรับชอบของตัวเองมีการเลือกสรรของตัวเอง ยิ่งไปกว่านั้นพระเจ้าอาจจะประทานสิ่งที่เรารับชอบสิ่งที่เราเลือกสรรให้แก่เรา แต่ในเวลาเดียวกันพระเจ้าก็ประทานบทเรียนมากมายให้แก่เราทั้งหลายพร้อมกับสิ่งเหล่านี้ด้วยโอ้เพื่อให้เราทั้งหลายสามารถถูกจัดการเพื่อให้เราทั้งหลายสามารถถูกเปลี่ยนแปลงฮาเลลูยาขอบคุณพระเจ้าสำหรับเยเนซิสบทที่30เมื่อเรามาอ่านประวัติศาสตร์หรือว่ามาอ่านชีวประวัติของยาโคบเราต้องมองเห็นว่าจริงๆนี่ก็คือชีวประวัติของเราทั้งหลายทุกคนเป็นชีวประวัติของท่านและข้าพเจ้าด้วยฮาเลลูยาขอบคุณพระเจ้าสำหรับเยเนซิสบทที่30ข้อที่1ถึงข้อที่43